เอาล่ะทุกคนคลิปนี้เราก็อยู่กับ map Eternal Tower Defense นะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะพามาดูอัปเดตหนึ่งนะครับผมว่าในอัปเดตหนึ่งเนี่ยมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับผมแล้วก็คลิปนี้มีแจกโค้ดด้วยนะครับผมโอเคก็อันดับแรกเลยนะครับผมที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยก็คือตัวละคร แอล อาร์ สาม ตัวนะครับผมอ่าตัวละครในตู้ แอล อาร์ สาม ตัวเนาะที่อัปเดตเข้ามาก็จะมีเอ่อนารูโตะเก้าหางนะครับผมแล้วก็ซาสึเกะนะครับผมแล้วก็การะเนาะเออสามตัวจากเรื่องนารูโตะเลยนะครับผมเหมือนอัปเดตนี้เนี่ยเหมือนอัปเดตนี้เนี่ยจะอัพเป็นอัปเดตนารูโตะเลยก็ว่าได้นะครับผมเพราะว่าตัวทุกตัวที่เข้ามาเนี่ยค่อนข้างจะมาจากเรื่องนารูโตะหมดเลยนะโอเคก็ต่อไปนะครับผมก็เป็นตัวละครลับนะครับผมอ่าตัวละครลับเนี่ยก็จะมีสองตัวนะเออทางเซิร์ฟบอกสองตัวนะแต่ว่าตอนนี้ผมเห็นตัวเดียวนะครับผมก็คือโทจินะเออป๋ามาแล้วนะป๋ามาในรูปแบบของตัวละครลับด้วยแสดงว่าน่าจะโหดน่าดูนะสำหรับโทจินะครับผมอ่าก็ส่วนตัวละครลับอีกตัวเนี่ยผมยังไม่เห็นนะว่าตัวอะไรอ่ะเออเดี๋ยวถ้าเห็นผมจะมาบอกแล้วกันนะแต่ทางเซิร์ฟเนี่ยบอกว่ามีสองตัวนะเออเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมว่าอีกตัวเนี่ยมันคืออะไรนะครับผมอ่ะต่อไปเป็นอัปเดตอะไรนะครับผมก็คือด่านนะครับผมอ่าตอนนี้เนี่ยมีด่านที่สี่เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับผมก็คือด่านของนารูโตะนั่นเองนะครับผมอ่าเนี่ยใช่ไหมเออน่าจะเป็นด่านของนารูโตะหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะมันเป็นทรายๆอ่ะ <laughs> มองเห็นแค่นี้ยังไม่ได้เข้าไปเล่นเลยนะครับผมอ่ะก็มีด่านที่สี่เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับผมน่าจะยากขึ้นพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับผมอ่ะต่อไปเป็นอีเวนต์นะครับผมอ่ะอีเวนต์ตอนนี้เนี่ยมีอีเวนต์ด่านที่สองมานะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคืออะไรนะทุกคนนะอ่าเข้ามาในอีเวนต์นะครับผมก็จะมีอีเวนต์ใหม่นะครับผมก็คือเป็นอีเวนต์ของมาดาระเนาะเอออันแรกอันแรกมันเป็นของใครวะไม่รู้อะ <laughs> อันนี้มาจากเรื่องดราก้อนบอลนะแต่ไม่รู้ตัวอะไรนะครับผมอ่ะอันนี้เป็นอีเวนต์แรกเนาะส่วนอันนี้ก็คืออีเวนต์สองนะครับผมอ่ะอีเวนต์สองจะเป็นอันนี้นะครับผมก็คือมาดาระนั่นเองนะครับผมตัวมาดาระนี่ค่อนข้างจะโหดเหมือนกันนะเออเป็น meta เหมือนกันนะครับผมตอนนี้ก็แต่ต้องเป็นมาดาระเออน่าน่าจะต้องเป็นมาดาระ Awake นะเออถึงจะเป็น meta นะครับผมค่อนข้างจะโหดนะมาดาระ Awake เนี่ยก็ไปสามารถหากันได้นะครับผมอ่าก็จะประมาณนี้เนาะเออสำหรับอัปเดตนะครับผมที่เพิ่มเข้ามาเนาะก็มีตัวละครนะครับผมอ่าตัวละครใหม่เป็น แอล อาร์ สามตัวนะครับผมแล้วก็มีตัวละครลับสองตัวแต่ว่าตอนนี้ผมเห็นผมเห็นตัวเดียวอีกตัวยังไม่เห็นนะครับผมแล้วก็มีลงอีเวนต์ Invasion ใหม่นะครับผมก็คืออีเวนต์ของมาดาระนั่นเองนะก็ไปหากันได้แล้วก็มีด่านที่สี่เพิ่มเข้ามานะครับผมอัปเดตก็มีประมาณนี้นะทุกคนนะก็ไปหาสุ่มหาเล่นกันได้นะครับผมก็ยังไม่รู้เลยนะว่าตัวไหนมันดีนะ <laughs> เพราะผมก็ยังไม่ได้เลยก็ตัวไหนดีแล้วผมจะมาบอกแล้วกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเอาโค้ดไปใส่กันก่อนเลยทุกคนอ่ะทุกคนที่ใส่โค้ดตอนนี้เนี่ยมันอยู่ที่ฟันเฟืองแล้วนะครับผมนะเราก็คลิกมาที่ฟันเฟืองนะแล้วก็เอาโค้ดไปใส่ได้เลยนะครับผมมาอัปเดตหนึ่งเนาะอ่ะ ใส่ไปเนี่ยเราก็น่าจะได้เพชรประมาณ หนึ่งพัน นะเออประมาณ หนึ่งพัน นะครับผมก็เอาไปสุ่มตัวละครเล่นได้นะครับผมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะมาอัปเดตเล็กน้อยนะครับผมถ้าใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปแล้ว see you again ครับผม
Master on the beat, let's get it.